โอ้ ซี้นงัว ซี้นงัวครับ ฟักส้มตินี่ ถ่ายแล้ว จุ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  เดี๋ยวมาซอยใส่กันอีก นี่ครับ ใบตองครับ โอ้ ได้ฮอดกล้วยด่างตัวนี้ นี่เซ็ตตองไว้ห่อครับ ตองสดไม่ต้องตาก ตำกระเทียมไว้ เหยียบซี้น อ๋อ โรยเกลือ โรยเกลือ เนื้องัวจักโลครับมื้อนี้
3 โล
3 โล มีเกลือ มีกระเทียมส่ำนี้บ่
ชูรสนิดหน่อย
ชูรสนิดหน่อย อ๋อ คลุกเคล้า คลุกเคล้า คั้นๆ ให้เข้ากันนะครับผม
ย่านเอามือเลยอยู่
เนี่ยมันลุยวะ
มันลุย มันบ่ถนัด
โอ้ย ล้างร้อนๆ แล้วก็เอาโลดแล้ว
เนาะ ล้างแล้ว
ล้างมือดีแล้วก็ยาวโลดแล้ว นวดให้เข้าเครื่องเลย จักมื้อครับกินได้ พอเป็น
2 มื้อ
2 วัน
ถ้า 3 มื้อมันสิส้ม 2 มื้อสิมันๆ อมเปรี้ยวนิดๆ
คั้นแบบบ้านๆ ครับ บ่ใส่ดินประสิว พอออกมาเป็นแหน่ พอมันเป็นแล้วมันก็สิเอาคำๆ แหน่จักหน่อย คันใส่ดินประสิวแดงแป๊ด สดอยู่บ่เซา <laughs> เนื้อสันอย่างดีเลยครับ ใส่ข้าวเหนียวนะครับ เร่งให้มันเป็นไว ในข้าวเหนียวก็สิมีน้ำตาล
ผู้ลางคนก็สิได้กินข้าวคำหนึ่งกันนี่แหละ มันเหนียวเนาะ
เออ บีบแตกๆ ครับ บ่แตกครับ โอ้ ได้บ่ายข้าวพร้อมแล้ว เปิดห่อส่งมาพ้อคำข้าวพร้อม
ข้าวใหม่มันเหนียว
เป็นน้ำตาลธรรมชาติครับ เร่งปฏิกิริยายีสต์ นวดประมาณจักนาทีครับ
เอาให้เหนียวเลย เอาให้เป็นคามือเลย เพราะว่ามันบ่ได้คั่นหลายนะได้ปั่นจังซี่ซื่อ
เอาเข้ากันดีครับ อืม
เอาเนี่ยมาให้แม่เอาไม่ได้มาให้ใส่
ปั้นแล้วก็จะสิห่อบ่
เออผู้ห่อก็ห่อไป
เออเอาผมมาห่อเด้อ นี่ครับใบตองมาแล้ว
พอดีบ่ล่ะ
ครับ เออเอามีสองใส่มีสองใส่อันนึงห่อนอกอันนึงห่อใน
เฮ็ดแน่นๆมันจังบ่ล่มเขา มันสิเฮ็ด
เนี่ยเอา ตัวอย่าง
นี่ถ้าอยากเสียง ถ้าบ่อยากเสียงก็ห่อคือยายเนี่ยมันก็ได้คือกัน
เสียงมันจังบ่แตก ใบตอง
เสียงแต่ทางในไงทางนอกบ่เสียง ตัวหมดเด้อเด้อ หันเขาดีๆอย่าให้ล่มเขาเลย ปั๊บ มันเลอะมือแม่เลอะ
โอ้งามงามงาม
ยางมัดอยู่บัดนี้
ให้บ่าวบอยห่อนี่เซาอยากเลยบ่ครับเลย <laughs> บ่กินก็ได้ครับ
เอายางสองเทียมันบ่
อ่า ใส่ตอกมันสิงามว่ะ ใส่อย่างนั้นไปยังสะดวก
เอาแน่นบ่ยาย
บ่ ห่ออันเดียวบับเลย
พ่อส่วนใบตองอยู่ซื่อ
ของแท้ของแท้
คักเลย
ของแท้บ่สวยบ่สวยก็แซ่บ
ของเสียมันอยู่ข้างใน โอ้สีอันละเศร้าเด้อนี่คันแม่นไปซื้อเพิ่นนี่
มันใหญ่อยู่ดิ
คือบ่เอาถุงมาใส่
มันใหญ่อยู่ดิ
แม่นอยู่บ่
ก้อนละครึ่งขีดพุ่นเด้นี่
เอาออกบ่
เอาออกในมันจัง
มันจะค่อยบ่
ได้หลายห่อ
ถ้าเทียอยากต้อน
<laughs> เออถ้าอยากฝากเพิ่นนั้นผู้นี้
ถือผู้ละ10ห่อ5ห่อ จับผู้นี้จับยังหน่อยว่าเปลี่ยนเนาะ เอาอีหยังให้อาจารย์ตะวันเอี่ยม
อืม
มันหลายมันสิบ่เบิดสิเงียนสิห่อเพิ่นเอา
ห่อให้ลูกให้เต้า กลับไปทำงานทำการติ กินกับข้าวเด้อล่ะอยู่ได้จักครึ่งเดือนอยู่ดอกติ
อย่ากินกับเราเด้อกินกับข้าว
ลูกไปฮอดแก้มเรามื้อเดียวเบิดเลยติ
ที่ใส่ละ หาเก็บเอาอันใดจำเป็นเนาะสกอง หาเช็ดโตเช็ดหยัง ห่อแต่ละพยายามเฮ็ดให้มันสีแน่นๆพัน เออ เวลาพันมือหนึ่งยันละมือที่บีบกดไว้ยันละออก คันละออกอากาศก็เข้าแป๊บเลย สีส้มเฮาสิ ได้บ่
แพงกว่าหมู่เด้ห่อนี่กล้วยด่าง <laughs> ใบตองด่าง
เห็นบ่เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็เฮ็ดเป็นเท่าล่ะหม้องนี้คันว่ามันบ่งามก็พับเข้าไป พับอันนี้เข้าไปแล้วก็จังร่วมนะจังร่วมไปต่อ
อันนี้นิทานนะครับพี่สอนน้อง นิทานนะครับ
เฮ็ดไปเฮ็ดมามันก็เป็น เฮ็ดไปเฮ็ดมามันก็เก่ง เก่งไปเก่งมาก็ชำนาญ
เออ กล้วยด่างอะ ห่อละแพงเด้
งาม
ห่อละหมื่นพุ้นเด้ห่อนี่ คักเลย เอา เสร็จสรรพเรียบร้อยครับ ห่อแล้วแล้วครับ ส้มงัวเฮา เนื้อ 3 โลได้ 42 ห่อครับ แจ่มๆ รออีก 2 วัน เปิดได้